สวัสดีครับรีวิวนะครับนี่เอ่อพอดีมีคำสั่งซื้อพิเศษเข้ามานะครับ เราต้องอัปเกรดให้เป็นสามแถวนะครับไม่งั้นเขาไม่ซื้อนะครับ เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเราเองนะครับ อ่า เราทำได้หมดนะครับอยู่ที่ เอ่อชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ดูนะครับว่าสภาพกิฟจริงไหมนะครับบอกกิฟกิฟดีดีเนี่ยดีจริงไหมนะครับ อ่าคันนี้จะเป็นมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เมื่อกี้ลองเล่นดูก็น่าใช้จริงครับบีบก็คือวิ่งนะครับ เร็วดีครับ ครับเดินหน้านะครับ นี่ไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ รุ่นใหม่ๆเวลาตีมันจะ smooth smooth อย่างนี้เลยนะครับไม่กระโดดกระเดกไม่อะไรเลยนะครับ คือมันเป็นรุ่นใหม่นะครับ พี่คนนี้เขาก็มืออาชีพอะครับเป็น แปลงผักรายใหญ่ๆของจันทบุรีเลยนะครับ ครับ อ่าลูกค้าเรามีทั่วประเทศนะครับ จะส่งได้ทั่วไทยนะครับ ขอให้บอกว่าอยากได้นะครับ มีอะไรเราก็ ทำได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ รีวิวแบบนะครับเครื่องเนี่ยครับ สภาพใหม่ไม่จริงเสียงไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับยังไงสมาชิกท่านใดสนใจจะมีสินค้าอีกหลายชิ้นครับมีหลายชิ้นกำลัง ทยอยเช็คความเรียบร้อยขึ้นมานะครับ ดีเซลรอบนี้ก็มีมาอยู่ สามสี่ คันอยู่นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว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 ผมจะไลฟ์สดให้อาจจะเป็น น้องสตางค์เด็กช่วยงานเป็นคนไลฟ์สดให้นะครับ ให้น้องสตางค์เขาแนะนำสินค้า เอ่อแทนแทนนายบอยนะครับ ครับเพราะว่าอ่าเขาอยากจะช่วยงานนะครับช่วงนี้ อาจจะเจอน้องสตางค์บ่อยหน่อยนะครับช่วงนี้ <laughs> ครับเนี่ยครับสวยๆอย่างนี้ก็มีครับนี่เพิ่งมาครับเพิ่งมา ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เพิ่งมานะครับ ยังไงสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ ดีไม่ดีไม่รู้นะครับ ดูด้วย วิจารณญาณของท่านเองนะครับ สินค้าไม่ดีนะถ้าเกิดเคยซื้อขายกับเรานี่ จะรู้เลยนะครับว่าสินค้าเราดีประมาณไหนนะครับ ถ้าดีไม่จริงเราก็ไม่ปล่อยออกจากร้านนะครับ กลัวลูกค้าใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ครับเนี่ยอัปเกรดให้ พี่ชายใจดีนะครับ อุดหนุนเรามาโดยตลอดนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ